พุทธอุทยานวัดเขาศาลา ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาหลายหมื่นกว่าไร่ อยู่ที่ตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์วัดแห่งนี้มีความงดงามทั้งธรรมชาติวัฒนธรรม เหมาะกับการเข้าวัดปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากนะครับ นี่ฮะก็เราจะเห็นนะครับมีผู้คนนะครับมาที่วัดเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่อที่จะมาปฏิบัติธรรมมาท่องเที่ยวนะครับ ข้างบนก็จะเป็นภูเขานะครับ เราจะลอดถ้ำตัวนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ถ้ำพญานาคนะครับ ลอดยาวประมาณหลายร้อยเมตรนะครับ เป็นทางชันนะครับเพื่อขึ้นบนภูเขานะครับ เนี่ยสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นทางอุโมงค์ครับเดินนะครับสำหรับใครที่ขึ้นไม่ไหวก็สามารถที่จะขับรถขึ้นไปอย่างด้านบนได้นะครับ ผมจะเป็นทางลาดชันนะครับ เนี่ยก็อยู่ข้างในก็จะเย็นดีครับเย็นสบายอุโมงค์ครับผม แล้วก็จะมีพระนาคปรกองค์ใหญ่นะครับ อยู่ที่ผานางคอยนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ บนเขานะครับ สวยงามนะครับมองเห็นทิวทัศน์สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพระนาคปรกองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปหลายองค์นะครับ ที่ประดิษฐานณที่แห่งนี้นะครับเนี่ยสวยงามครับ ตอนเช้านะครับ จะมีนักท่องเที่ยวนะครับขึ้นมาชมทิวหมอกนะครับ ตอนเช้าหมอกสูดอากาศบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นผาลึกนะครับภูเขาแห่งนี้นะครับ อยู่ติดชายแดน มีพื้นที่บางส่วนอยู่ติดชายแดนประเทศกัมพูชานะครับเนี่ยก็ท่านผู้ชมจะมองเห็นความสวยงามนะครับ เป็นหินชั้นหินต่างๆนะครับเนี่ยเอาเป็นว่ามาที่นี่ครับ สวยงามนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ในจังหวัดสุรินทร์นะครับผมณตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับผมเนี่ยวันนี้ก็จะมีงานนะครับของวัดนั่นเองนะครับเนี่ยครับหลวงพ่อเยื้อนนะครับ ก็ได้อนุรักษ์พื้นป่าไม้แห่งนี้นะครับ เพื่อที่ให้คู่กับคนไทยต่อไปให้ยาวนานที่สุดนะครับนี่ฮะข้างล่างเราก็จะมองเห็นน้ำเขื่อนจรัสนั่นเองนะครับเขื่อนจรัสก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะเป็นแหล่งให้กับทุกคนมาได้เที่ยวสัมผัสกับบรรยากาศดีๆนะครับบนพื้นที่ข้างล่างตรงนั้นนั่นเองนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับใครยังไม่มาก็มาเที่ยวชมได้เลยครับผมโดยเฉพาะบรรยากาศหน้าหนาวนะบรรยากาศดีครับ มีลำน้ำมีน้ำตกหลายอย่างนะครับ ต้องมาเที่ยวชมเองนะครับ ต้องมาสัมผัสเองนะครับเนี่ยบรรยากาศดีครับท่านผู้ชมครับ นักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับ มาเที่ยวชมณวัดแห่งนี้นะครับ ผมก็เคยไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดแห่งนี้นะครับ หลายวันเหมือนกันนะครับ วัดแห่งนี้ผมก็มาบ่อยนะครับ มาบ่อยนะครับ มาแล้วก็จะไม่ลืมนะครับ ที่จะขึ้นมาถ่ายรูปข้างบนนี้นะครับ บนเขานะครับ เนี่ยมุมสูงครับค่อนข้างที่สวยงามเลยทีเดียวครับผม จะเห็นพื้นป่านะครับ สวยงามนะครับ อยู่บนภูเขาเป็นลูกเลยครับผม เนี่ยพื้นข้างล่างก็จะเป็นอำเภอบัวเชดนั่นเองนะครับ เนี่ย พื้นป่าตอนนี้เป็นหมื่นไร่ครับผมก็จะมี หลวงพ่อก็จะออกตระเวนดูแลตลอดนะครับ เพื่ออนุรักษ์ป่านั่นเอง นะครับ ความสวยงามทิวทัศน์บรรยากาศดีมากนะครับ ใครมาก็ต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นแลนด์มาร์ค นะครับอย่างดีเลยนะครับของจังหวัดสุรินทร์ของอำเภอบัวเชดตำบลจรัสนั่นเองนะครับ เนี่ย บรรยากาศพื้นป่านะครับ สวยงามนะครับ เนี่ย นี่ก็จะเป็นองค์พระนาคปรกนะครับ องค์ใหญ่นะครับ อยู่บนภูเขานั่นเองนะครับท่านผู้ชม นะครับ เนี่ยธรรมชาติอันงดงามนะครับที่ธรรมชาติได้สร้างมานะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรเมืองช้าง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดส่งดาวให้กับช่องเกษตรเมืองช้างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ